คลิปนี้แม่ครัวมีเมนูไข่เจียวสไตล์จีนมาฝากทุกๆคนค่ะ ไข่เจียวสไตล์จีนจะมีความแตกต่างกับไข่เจียวบ้านเราค่ะ ก็คือทางไข่เจียวนี้จะเน้นความนุ่ม และมีเครื่องปรุงแบบจีนค่ะ เช่น เขาจะใส่ซีอิ๊วขาว ใส่น้ำมันงา หรือใส่เห็ดหอม แล้วเขาก็นิยมใส่ผักและใส่เนื้อสัตว์ต่างๆค่ะ ดังนั้นเรามาดูสูตรและวิธีการทำไข่เจียวแบบจีนกันค่ะ สูตรนี้สำหรับ 2 ที่นะคะ ก่อนอื่นเตรียมไข่ไก่ 4 ฟอง เตรียมซีอิ๊วขาว 1 ช้อนชา เตรียมน้ำมันหอย 1 ช้อนชา เตรียมน้ำมันงาครึ่งช้อนชา เตรียมน้ำตาลทรายนิดหน่อย หรือประมาณเศษ1/4 ช้อนชา เตรียมพริกไทยขาวนิดหน่อย เตรียมต้นหอมซอย 1-2 ช้อนโต๊ะ เตรียมเห็ดหอมแช่น้ำให้นุ่ม แล้วก็หั่นเป็นเส้นประมาณ 2-3 ดอก เตรียมเนื้อหมูบดหรือเตรียมกุ้งสับอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ค่ะ ประมาณ 3 ช้อนโต๊ะ เตรียมน้ำมันสำหรับทอดประมาณ 4 ช้อนโต๊ะ เมื่อเตรียมของเสร็จเรียบร้อยแล้ว เรามาเริ่มทำไข่เจียวแบบสไตล์จีนกันค่ะ ก่อนอื่นตอกไข่ใส่ชาม ใส่ซีอิ๊วขาว ใส่น้ำมันหอย ใส่น้ำมันงา ใส่น้ำตาล ใส่พริกไทย และเราก็ตีส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันก่อนค่ะ เมื่อเราตีส่วนผสมต่างๆให้เข้ากันแล้ว ใส่ต้นหอมซอย ใส่เห็ดหอม และใส่เนื้อสัตว์ที่เราเตรียมไว้ ไม่ว่าจะเป็นหมูบดหรือกุ้งสับ หลังจากนั้นเราคนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันอีกครั้งนะคะ ขั้นตอนต่อมาเรามายกกระทะขึ้นตั้งไฟให้ร้อนค่ะ แล้วใส่น้ำมันลงไป รอกระทะและน้ำมันร้อนก่อนค่ะ หลังจากนั้นเทไข่ลงไปทอดในกระทะ ใช้ไฟกลางค่อนข้างไปทางอ่อนนะคะ แล้วเราก็ทอดไข่ให้สุกเหลืองทั้งสองด้าน ตักไข่เจียวจัดวางใส่จาน เสิร์ฟเมนูนี้กับข้าวสวยร้อนๆ อร่อยแน่นอนค่ะ เคล็ดลับดีๆ ถ้าอยากให้ไข่ขึ้นฟูอีก เราสามารถเติมนมสดลงไปได้ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ และเราก็สามารถใส่แครอทหั่นเต๋า ใส่ถั่วลันเตา หรือใส่ข้าวโพดหวานลงไปได้ เพื่อเพิ่มสีสันให้กับไข่เจียวของเราค่ะ